สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนปางมะค่าวิทยาคม สหวิทยาเขตแสนตอ จะขอนำเสนอแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับการผลักดัน Thai 5F Soft Power เป็นการนำเสนอเสน่ห์ของวัฒนธรรม 5F ได้แก่ F Fashion การออกแบบแฟชั่นไทย เรื่องเครื่องประดับจากเม็ดมะค่าค่ะ
สำหรับตำบลปางมะค่านั้น เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่ประมาณ 325 ตารางกิโลเมตร และมีหมู่บ้านทั้งหมด 24 หมู่บ้าน และด้วยความที่มะค่าถือเป็นไม้ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจและเติบโตได้ดีในพื้นที่ จึงยังมีมะค่าให้พบเห็นได้ทั่วไปในปางมะค่า และอาจเรียกได้ว่าเป็นไม้แห่งวิถีชีวิตของคนปางมะค่าก็ว่าได้ ทางโรงเรียนปางมะค่าวิทยาคม จึงให้ความสำคัญกับต้นมะค่าเป็นอย่างมาก โดยนำมาบูรณาการเข้าสู่การเรียนการสอนหลากหลายสาระวิชา และในวันนี้เราจะพาไปชมการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการผลักดัน Thai 5F Soft Power จะมีวิธีการอย่างไร เชิญติดตามชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นักธุรกิจน้อยนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของโรงเรียนปางมะค่าวิทยาคมค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนในเรื่องเครื่องประดับจากเม็ดมะค่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับคุณครูผู้ดูแลศูนย์นะคะ คุณครูนวรัตน์ช้างน้อยค่ะ คุณครูคะสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอบถามในเรื่องของคุณครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรที่ทำให้นักเรียนนะคะประกอบธุรกิจของตนเองได้ค่ะ
ในส่วนของกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเน้นนะคะว่าให้นักเรียนเนี่ยสามารถประกอบอาชีพเป็นของตนเองได้ โดยที่เรามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะคะ ก็คือให้บูรณาการกับ ท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือว่าปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ซึ่งขั้นตอนของกระบวนการสอนน่ะที่คุณครูใช้ในการที่จะฝึกให้นักเรียนเป็นผู้ประกอบการ มืออาชีพได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 กระบวนการนะคะ ก็จะมี ขั้นจินตนาการ แล้วก็ขั้นที่ 2 จะเป็นสานฝัน แล้วก็ขั้นที่ 3 จะเป็นสร้างสรรค์สำเร็จนะคะ ก็จะใช้กระบวนการหลักๆเลยเนี่ยแค่ 3 กระบวนการนะคะ ซึ่งขั้นที่ 1 ของเราเนี่ยก็คือเป็นขั้นของที่เราเรียกว่าจินตนาการนะคะ ในขั้นนี้คุณครูให้นักเรียนเนี่ยไปสืบค้นนะคะในท้องถิ่นนะคะ ลงพื้นที่ไปจริงๆ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยลองไปศึกษาว่าในชุมชนหรือว่าในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ย มีการประกอบอาชีพอะไรบ้าง ให้ไปดูนะคะว่า ในท้องถิ่นเนี่ยมีการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนำมาเขาเรียกว่าประกอบอาชีพ หรือว่าผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถจำหน่ายได้นะคะ โดยที่เราจะให้โจทย์นักเรียนไปนะคะว่าเน้นในเรื่องของการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นจริงๆนะคะ เด็กๆเขาก็จะไปเรียนรู้ซึ่งจากการสำรวจเนี่ยเขาก็จะไปเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในชุมชนน่ะที่ใช้วัตถุดิบในธรรมชาติในชุมชนเนี่ยมาทำเป็นชิ้นงานในการจัดจำหน่ายก็จะมีที่เห็นหลักๆเลยก็จะเป็นลักษณะของการทำไม้เอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นตู้เป็นโต๊ะเป็นเตียงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปมองเห็นอีกว่า เม็ดมะค่าเนี่ยมันสามารถนำมาทำอะไรได้ไหม เราก็เลยมาคิดร่วมกันกับนักเรียนนะคะหนึ่งคือนักเรียนเขาเริ่มเกิดไอเดีย เพราะว่าจริงๆแล้วต้นมะค่าเนี่ยคือเขาใช้แต่ต้นเนาะไอ้เม็ดมะค่าเนี่ยไม่ได้ใช้ ก็เลยร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็เลยออกมาเป็นลักษณะของว่าลองเอาเม็ดมะค่ามาทำซิ มันทำเป็นชิ้นงานอะไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้เราจะไม่ตีกรอบนักเรียน เราจะให้เขาสร้างจินตนาการเองว่า ถ้ามีโจทย์เป็นเม็ดมะค่า1เม็ดเขาทำอะไรได้ ขั้นที่2นะคะ อยู่ในส่วนของเรื่องของการสานฝัน ซึ่งเด็กเนี่ยเขาลงพื้นที่มาละ เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องจับเอาเม็ดมะค่ามาทำเขาก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่2ของเรา ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างเป็น mood board mood board ที่คุณครูนำมาสอนเด็กเนี่ย mood board เนี่ยเราจะให้เด็ก เป็นลักษณะของการจำลองแผนธุรกิจนะคะจำลองคือใน mood board นั้นเด็กจะต้องเขียนว่า เขาได้ที่มา แนวคิดหรือว่าแรงบันดาลใจในการทำชิ้นงานหรือว่านำเม็ดมะค่าเนี่ยมาทำชิ้นงานเพราะอะไรเสร็จแล้วเมื่อนักเรียนเขาเขียนออกมาว่าเขามีแนวคิดที่มาวัตถุประสงค์ยังไงเนี่ยเขาก็จะต้องมาออกแบบในเรื่องของชิ้นงาน ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะต้องออกแบบจำลองชิ้นงานออกมา แต่การจำลองชิ้นงานเนี่ยเราจะให้นักเรียนเนี่ยลักษณะของการเป็นการสเก็ตภาพนะคะเป็นการสเก็ตภาพออกมาก่อน ลองใส่สีซิแล้วเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาสเก็ตภาพออกมาเนี่ยมันจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เขาจะต้องคิดว่าโอเคมันมีเม็ดมะค่านะ มันมีอุปกรณ์ตัวอื่นนะเข้ามา เสร็จแล้วพอนักเรียนสเก็ตภาพออกมาเป็นชิ้นงานได้แล้ว นักเรียนจะต้องมีบรรจุภัณฑ์ซึ่งเราจะต้องบอกว่าเราทำชิ้นงานขึ้นมาขาย1ชิ้นจะต้องมีบรรจุภัณฑ์นะ เขาก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วย หลังจากนั้นเราก็จะให้นักเรียนเนี่ยเริ่มมีในลักษณะของการคิดแบรนด์เป็นของตัวเอง ก็คือเป็นโลโก้ตาสัญลักษณ์ของเขา ซึ่งนักเรียนก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ก็คือจะต้องมีการวิเคราะห์ที่เขาเรียกว่า SWOT วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค เพราะว่าในการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยเด็กจะต้องมีการวิเคราะห์ตลาดด้วย เขาเรียกว่าธุรกิจที่เขาจะทำเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ เมื่อนักเรียนทำ mood board เสร็จ เด็กจะเริ่มลงมือปฏิบัติจริง ก็คือเข้าสู่กระบวนการของการผลิต แต่ก่อนที่จะผลิตเราก็จะต้องมีการจัดตั้งบริษัทจำลองด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะสอนให้เด็กเนี่ยรู้จักการจัดตั้งบริษัทจำลองก็คือ เราจะแบ่งหน้าที่การทำในลักษณะของการเป็นผู้ประกอบการจริง ๆ ซึ่งเราจะให้เด็กเนี่ย เรียนรู้ทั้งหมดอยู่ในกระบวนการนี้นะคะ ก็คือเด็กจะต้องทำธุรกิจแบบจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเรียนรู้ในขั้นตอนกระบวนการนี้ จนเด็กเนี่ยสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายได้ แล้วก็ในขั้นที่3เนี่ยก็จะเป็นในขั้นของ สร้างสรรค์สำเร็จนะคะ เพราะว่าเด็กมีการวางแผนมาแล้วนะคะ มีการแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันทำแล้วนะคะ เด็กสามารถผลิตได้จริง ๆ ผลิตมาแล้วอย่างที่เราบอกว่าต้องจำหน่ายได้ด้วยนะคะ และการจำหน่ายได้ของเด็กเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเด็กเนี่ยก็จะต้องมีคุณภาพนะคะ ซึ่งเราก็จะสอนในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตได้เนี่ยไปขึ้นทะเบียน OTOP นะคะ ซึ่งเขาก็จะได้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของชิ้นงาน เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ก็จะเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นการส่งเสริมว่า ผลิตภัณฑ์ของเด็กเนี่ยที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยมีคุณภาพ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการสอนของเราที่ทำให้เด็กของเราเนี่ย เป็นนักธุรกิจมืออาชีพอย่างเต็มตัวค่ะ
กระบวนการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนวรัตน์ก็คือมีทั้งหมด 3 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 ก็จะเป็นการจินตนาการ
ใช่ค่ะ
ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการสานฝันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วขั้นที่ 3 ก็คือสร้างสรรค์สำเร็จ และวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กระบวนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนวรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้นักธุรกิจน้อยนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของโรงเรียนปางมะค่าวิทยาคม ที่มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะสร้างสรรค์ และรู้จักความเป็นไทยในท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งสอดคล้องกับการผลักดัน Thai 5F Soft Power และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ